คุณดนระวังนะคะ เพราะฉันแอบชอบเขาเลยเป็นผู้ช่วยเขามา1 ปีแล้ว ทั้งที่รู้ว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว แต่ฉันก็ยังหวังว่าเขาจะมองมาที่ฉัน คุณดนคะ ฉันจะไปเตรียมน้ำให้คุณนะคะ
ฉันจะรับผิดชอบเธอเอง
ฉันนึกว่าฝันคงกลายเป็นจริงแล้ว จนลูกชายได้เกิดมา ฉันถึงได้รู้ว่าหัวใจที่เย็นชาพยายามไปก็ไร้ประโยชน์7 ปีแล้ว ฉันฝันแบบนี้อีกแล้ว ความผิดพลาดทั้งหมด จากความฝันนี้
แม่ครับ แม่ฝันร้ายเหรอครับ
เปล่าครับ
แม่ครับ เราจะย้ายออกไปจริงๆเหรอครับ แต่ตอนกลางคืนคุณลุงยังกอดผมอยู่เลย คุณลุงเริ่มชอบผมแล้วใช่ไหมครับ
คิริน คนที่คุณลุงชอบจะกลับมา เราอยู่บ้านนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
แต่ว่าแม่ครับ เมื่อกี้ลุงยังเอาเครื่องบินอันนี้กลับมาให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคุณลุงเขาไม่ชอบผม ทำไมต้องเอาของขวัญมาให้ผมด้วยล่ะ
ฉันจะบอกเขาว่าพีรดลดีใจเพราะรักแรกของเขาจะกลับมา หรือบอกเขาว่าของขวัญชิ้นนี้ได้มาจากคนอื่นล่ะ
พ่อครับ กลับมาแล้วเหรอครับ
เขาฟังไม่รู้เรื่องหรือเธอที่ฟังไม่รู้เรื่อง ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ว่าอย่ามาเรียกฉันว่าพ่อ
ขอโทษครับ คุณลุง
คุณไม่ชอบฉันก็ช่างเถอะแต่คิรินเป็นลูกของคุณ คุณเป็นพ่อแท้ๆทำไมต้องใจร้ายกับเขาด้วย
เธอปีนขึ้นมาบนเตียงของฉันเองใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือเพื่อแต่งงานกับฉันนี่ไม่ใจร้ายกับเด็กมากกว่าที่ฉันทำเลย
ฉันบอกคุณเรื่องนี้ไปตั้งหลายรอบแล้ว มันเป็นเพราะว่าคุณเมา
พอที่ ฉันไม่มีอารมณ์มาฟังเรื่องพวกนี้
เป็นความผิดผมเอง แม่ครับ ลุงครับ แม่กับลุงอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
ใครอนุญาตให้แกแตะต้องอันนี้ฮะ ดูแลลูกชายของเธอให้ดีๆหน่อยอย่าปล่อยให้แตะต้องของของคนอื่น
จริงสิ ที่เขากลับมาก็เพื่อเอาเครื่องบินจำลองนี้ ไปให้ลูกชายของคนที่เขาชอบ เขาเกลียดคิรินขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ร้องนะลูก คิริน ถ้าแม่พาลูกไปจากเขา ลูกอยากไปไหม
ไม่ไปไม่ได้หรอกครับแม่ เขายังไม่ยอมให้ผมเรียกเขาว่าพ่อเลยนะ
คิริน เขาไม่ยอมให้เราอยู่ในบ้านเขาแล้ว แม่จะพาลูกออกไป โอเคไหม
แม่ครับให้โอกาสคุณลุงอีก3 ครั้งได้ไหมครับ ถ้าเขาไม่ชอบเราจริงๆ เราค่อยทิ้งเขาไป
ได้ พีรดล ฉันกับลูกมีโอกาสให้คุณอีกแค่3 ครั้ง หลังจาก3 ครั้งนี้ ครอบครัวเรา จะไม่มีพื้นที่สำหรับคุณอีกต่อไป
นุชจะลาออกจริงเหรอ
สามีฉันอยู่ต่างประเทศ ฉันว่าจะพาลูกไปอยู่นู่น ครอบครัวจะได้พร้อมหน้า
ดีเหมือนกัน เธอเลี้ยงลูกอยู่ที่นี่คนเดียวก็คงลำบาก นุชดูนั่นสิ
พราวฟ้าสวยมากขนาดนี้ เพราะแบบนี้พีรดลถึงลืมเธอไม่ลง แม้แต่ตอนที่เขาเมาก็ยังเรียกชื่อเธอ
นี่คนนี้คือใครน่ะดูสนิทกับคุณดนมากเลยนะ
คู่หมั้นของท่านประธานหรือเปล่านะ
ตั้งแต่วันนี้ไปคุณพราวฟ้าจะเข้ามาทำงานในบริษัทในฐานะผู้ช่วยส่วนตัวของฉัน
นุชถ้าเขามาเป็นผู้ช่วยของคุณดนแล้วเธอล่ะ
ฉันจะลาออกพอดีนะ เขามาได้เวลาพอดี
บริษัทเราปรับตำแหน่งกระทันหันแบบนี้ด้วยเหรอ
คนอื่นไม่ได้ แต่เธอทำได้
ชมพูนุชเป็นผู้ช่วยของคุณดนไม่ใช่เหรอคุณพลาวฟ้ามากระทันหันแบบนี้แล้วคุณชมพูนุชจะอยู่ตำแหน่งไหนล่ะ
อยู่มาตั้งนานนี่ครั้งแรกเลยนะที่ปรับตำแหน่งกระทันหัน ทุกคนก็เริ่มจากตำแหน่งล่างสุดแล้วค่อยเลื่อนขั้นกันทั้งนั้น
พวกเธอไม่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าคุ้นๆเหรอ มันเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เธอเหมือนผู้หญิงคนนั้นที่คุณดนชอบเลยได้ยินมาว่าตอนนั้นพวกเขาเกือบได้แต่งงานกันแล้วแต่จู่ๆเธอก็หายตัวไป ทำให้คุณดนดื่มจนเมาทุกวัน
อ๋อ
สวัสดีค่ะฉันรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบริษัทธานนท์ฉันต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มีสิทธิ์อะไร นุชทำออเดอร์ใหญ่มานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะได้เป็นผู้ช่วยส่วนตัว
ผลงานของผู้ช่วยนุชทุกคนต่างก็เห็นตอนนี้จู่ๆมาโดนแย่งไปน่าสงสารจัง
สงสารผู้ช่วยนุชจัง
คุณเพิ่งเข้ามาคงยังไม่คุ้นเคยผมพาคุณไปเดินดูเอง
ดนคะ คุณมีงานต้องทำอีกตั้งเยอะฉันจะทำตัวเป็นเด็กไม่ได้ถ้างั้นคุณให้ผู้ช่วยนุชพาฉันไปดีไหม
ฉันยังมีงานอยู่อีกเยอะ ยังไม่สะดวกค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะ
พาเธอไปทำความคุ้นเคยกับงานแล้วพาชมบริษัทหน่อยไม่เสียเวลาขนาดนั้นหรอก
ค่ะ ห้องสุดท้ายแล้วค่ะ ห้องประชุม
เห็นหรือยังผู้ช่วยนุช ไม่ว่าเธอจะพยายามขยันทำงานแค่ไหนแต่ในใจของดนฉันต่างหากที่สำคัญที่สุด เนี่ย ทำไมล่ะทนฟังไม่ได้เหรอแต่ว่าฉันจะพูด เขาเข้าหาเธอเพื่อความสนุกชั่วคราวแต่ฉันแค่โทรหาเขาเขาก็รีบจองตั๋วเครื่องบินข้ามฟ้าไปหาฉันเลย
งั้นฉันอวยพรให้พวกคุณอยู่ด้วยกันนานๆ
ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเธอคิดว่าฉันไม่รู้งั้นเหรอ ไม่งั้นเธอจะท้องได้ไง ฉันสงสารลูกชายเธอจริงๆ ทั้งๆที่เขาเป็นลูกแท้ๆของดนแต่ดนกลับเอาแต่ดูแลลูกชายฉันเหมือนเป็นลูกเขาแทน รู้ไหมว่าเพราะอะไร
ในเมื่อคุณเก่งขนาดนี้ น่าจะคิดหาวิธีให้คุณได้เป็นภรรยาตัวจริงนะคะ น่าเสียเชียว เธอกลัวอะไรงั้นเหรอ
ฉันน่ะเหรอกลัว คนที่ต้องกลัวคือเธอต่างหาก
ชมพูนุช เป็นไรไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะดน
ขอโทษซะ
คงเพราะฉันได้สติแล้วถึงได้รู้ว่าคุณตาบอดขนาดไหน
ดนคะผู้ช่วยนุชคงไม่ได้ตั้งใจอย่าไปโทษเธอเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดอยู่ตรงนั้นคุณควรไปดูให้กระจ่างก่อนค่อยพูด เหลือโอกาสอีก2 ครั้ง
ดนคะฉันไม่เป็นไรค่ะผู้ช่วยนุชคงทำไปเพราะฉันมาแทนตำแหน่งเธอเลยรู้สึกไม่สบายใจ แค่ถูกตบทีเดียวคุณอย่าทะเลาะกันเพราะฉันเลยนะคะ
เขาจองหองจนกล้าตบคุณแล้วถ้ามีครั้งหน้าล่ะยังไงผมก็ต้องสั่งสอนเขาหน่อย
คุณเล่นละครต่อกันเลยฉันไปก่อนละ
ชมพูนุช ถ้าเธอกล้าไป ฉันจะลดตำแหน่งของเธอเป็นผู้ช่วยธรรมดา
เชิญเลยค่ะ
วันนี้ชมพูนุชเป็นอะไรไป ทำไมแปลกๆ
ดนคะคุณอย่าไปเอาเรื่องผู้ช่วยนุชเลยค่ะคืนนี้คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันที่บ้านได้ไหม
ตามใจคุณ
ดน คุณใจดีจังเลย
นอนบ้านหญิงอื่นทั้งที่แต่งงานแล้ว คิริน
แม่ครับพรุ่งนี้มีประชุมผู้ปกครองให้พ่อมาด้วยได้ไหมครับ
แต่งงานมา7 ปีเขาไม่เคยมาประชุมผู้ปกครองลูกเลย ครั้งนี้จะมาได้ยังไง คิรินแม่
แม่ครับเพื่อนๆเอาแต่บอกว่าผมเป็นเด็กไม่มีพ่อครับ ให้พ่อมาประชุมผู้ปกครองด้วยกันสักครั้งได้ไหมครับเนาะ
ครับ แม่จะบอกพ่อให้นะ
อืม
พรุ่งนี้ลูกมีประชุมผู้ปกครองคุณว่างไหม
แม่ครับพ่อไม่ยอมมาอีกแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรครับพ่องานยุ่งผมเข้าใจครับ
คิริน
ผมว่างเดี๋ยวไปด้วย
คิรินพ่อบอกจะมาละ
ดีจังเลยในที่สุดพ่อก็จะยอมมาประชุมผู้ปกครองให้ผมแล้วแม่ครับคุณครูบอกว่าผมทำได้ดีมากให้ผมเป็นหัวหน้าห้องในเทอมนี้ถ้าพ่อรู้พ่อต้องชอบผมมากขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
หวังว่าเขาจะไม่ผิดนัดนะ
แม่ครับพ่อมาจริงๆด้วย มาจริงๆด้วยครับ
โอเคเราไปหาพ่อกัน
พ่อครับ
เรียกฉันว่าอะไรนะ
คุณลุงนั่งผิดที่แล้วครับที่นั่งผมอยู่ข้างหน้านั้นครับนี่เป็นครั้งแรกที่พ่อทำตามสัญญาดีจัง
นี่แหละที่นั่งของฉัน
ไปให้พ้นนี่พ่อดนของฉัน
หรือว่าที่เขาบอกว่าว่างเพราะมาประชุมผู้ปกครองให้ลูกชายพราฟ้านี่เอง
ต้นกล้าไม่ได้ตั้งใจต้องขอโทษแทนเขาด้วย ผู้ช่วยนุช คุณก็มาประชุมผู้ปกครองกับลูกเหรอคะ แล้วคุณพ่อของเขาล่ะคะ
พ่อผมอยู่ต่างประเทศเขางานยุ่งมากไม่อยากรบกวนเขา ลุงโดนครับผมกับแม่ไปก่อนนะครับ
ปกติคิรินไล่ยังไงก็ไม่ไปวันนี้กลับเป็นฝ่ายที่เลี่ยงไปเอง
แม่ครับครั้งแรกเขาพาน้าคนนั้นไปแย่งงานของแม่ที่บริษัท ครั้งที่สองเขามาประชุมผู้ปกครองเพื่อลูกของคนอื่น พ่อมีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วล่ะ
ฉันทำกรรมอะไรเอาไว้นะ ถึงทำให้ลูกชายฉันต้องเสียใจขนาดนี้แต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย
ผู้ปกครองทุกท่านต้องขอขอบคุณที่มาร่วมประชุมผู้ปกครองแม้งานของท่านจะยุ่ง ทุกท่านน่าจะอยากรู้ความเป็นอยู่ของลูกๆตอนอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
คุณครูคะ
คิริน อยู่ที่โรงเรียนเป็นเด็กดีไหมครับ
มีเรื่องจะแจ้งค่ะ จากการประเมินของเราในเทอมนี้ เราเลือกคิรินให้เป็นหัวหน้าห้องค่ะ คิรินขึ้นมาพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ครูครับ ผมน่ะพูดไม่ค่อยเก่ง ผมว่าไม่ดีกว่าครับ
คิรินหนูขี้อายจริงเชียว ไปต่อกันเลยนะคะ
คิริน มีแม่อยู่นะ แม่อยู่ข้างๆลูกเสมอ ไม่ต้องเสียใจนะครับ
ทำไมออกมาช้าแบบนี้ กลับบ้านกัน
อืม
จริงสิ ลูกของฟ้าเพิ่งย้ายมาใหม่เลยไม่ได้ร่วมการประเมินก่อนหน้านี้ เอาแบบนี้ ให้คิรินไปบอกครูว่าจะไม่เป็นหัวหน้าห้องครั้งนี้ แล้วจะยกให้ต้นกล้าไป
ที่แท้ ของขวัญทุกชิ้นมีราคาที่ต้องจ่าย เหมือนมัชเมลโล่นี้ ก็มีสิ่งที่ต้องแลก
ได้ครับ ลุงดน
ดนคะ ต้นกล้าไม่สบาย คุณมาหาเขาหน่อยได้ไหม
พ่อครับ
กลับบ้านดีๆล่ะ
ครั้งนี้ พีรดลไม่ได้ว่าเรื่องที่คิรินเรียกว่าพ่อ แต่ว่า นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่ลูกเรียกเขาว่าพ่อ พีรดล ไฟในห้องนั่งเล่นจะไม่มีแสงสว่าง เพื่อรอคุณกลับมาอีกแล้ว
แม่ครับ เราต้องเตรียมตัวขึ้นเครื่องแล้วครับ
โอเคจ้ะ ขอให้มีความสุขนะ ไปกัน
从此为止，各有各的天地，依然相互邻居，我们就是最好的例子。